รีวิวงานออนไลน์ได้เงินจริงนะครับ วันที่ 16 เดือน 9 2021 นะครับ ก็อันด้านซ้ายนะครับ 1,540 อันนี้เป็นแอปที่ชื่อว่า d o p r i t นะครับ ส่วนทางขวา 1,360 นะครับ เป็นแอปที่ชื่อว่า Shop Genic นะครับ รวมๆกันก็ประมาณนะครับ บวกกันก่อน 1540 บวก 1360 เท่ากับ 2,000 5 บวก 3 เป็น 8 ใช่ไหมครับ 9 อ่ะ 40 บวก 60 เป็น 100 ทด 1 9 2,900 2,900 บาทนะครับ 2,900 บาทนะครับ เดี๋ยวเอาเครื่องคิดเลขดีกว่าชัวร์ๆเครื่องคิดเลข อ่ะ เมื่อกี้นะครับ ขอดูอีกรอบ 1540 1540 บวก 1360 1360 เท่ากับ 2,900 โอเคไหมครับ 2,900 ถ้าได้แบบนี้ 30 วันติดๆกันก็ 87,000 <laughs> สนใจไหมครับ ถ้าสนใจทักมานะครับที่ Line ID ผมนะครับ Line @EkStepZa นะครับ มีเครื่องหมายแอดนำหน้านะครับเนี่ยนะครับ @EkStepZa กดแอดไลน์มาได้เลยนะครับ มันจะขึ้นว่าครูเอก Lord of Wealth นะครับ กดเพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักแชทมาเลยครับด่วนๆ